วันนี้จะพาไปดูพาเหรดกันนะคะ เป็นวัน holiday ที่ยิ่งใหญ่อีกวันหนึ่งของชาติอเมริกาเลยนั่นก็คือ4th of July นะคะ วันประกาศ Independence Day ของประเทศเนาะก็เดี๋ยวไปดูพาเหรดกันสนุกสนุกกันวันนี้เรา ส่องพนักงานดับเพลิงอเมริกาหน่อยค่ะ เป็นไงคะ หล่อใช้ได้ไหมคะ อันนี้รถตำรวจ ว้าว What you think? What you think, Cooper?
Bomb squad. Yeah. Look at him. Woo!
อันนี้เรียกว่า bomb squad.
Look at him.
Happy 4th.
Statue.
In the past, I brought in New York.
Happy 4th of July.
Someone direct me to the nearest Dunkin' Donuts.
Look at this truck.
It's okay. That's not what it's about.
Wow, this is the restaurant. That's the name of the restaurant. Oh my God, 1972. It sounds so pretty.
ก่อนที่จะไปดูพลุกันคืนนี้นะคะ ทีเคไปเปิดเจอสูตรเค้กช็อกโกแลตที่เขาบอกว่าเป็นสูตรของเค้กช็อกโกแลตของกัลปพฤกษ์เลยเป็นร้านอาหารที่ทีเคชอบมาก แล้วก็ไปทีไรจะต้องสั่งเค้กช็อกโกแลตทานนะคะ ก็เดี๋ยวนี้มาดูกันดีกว่าทีเคไปเตรียมของมาเรียบร้อยแล้ว นะก็มีดังนี้นะคะ ไปดูสูตรมาจากพันทิปเนาะแล้วก็จะเค้กของทีเคนะคะ ลงถังไปแล้วเรียบร้อย ไม่มีความอร่อยเลยแม้แต่น้อยนี่มีกิ้งกือมาเกาะด้วย โอ้อะไรกันคะ เสร็จแล้วทีนี้เราอกหักไปจากไอ้นี่แล้วใช่ไหมคะ แต่เรายังต้องดำเนินชีวิตของเราต่อไป ถึงแม้ว่ามันจะเศร้ามาก ก็เลยจะมาทำ macaroni and cheese อันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ใครอยู่อเมริกา macaroni and cheese อันนี้อร่อยมากเลยนะคะทำให้ลูกทานอร่อยมาก เพราะว่าปกติแล้วถ้ามันจะมาเป็นแบบสำเร็จรูปแบบนี้ใช่ไหม ผงชีสส่วนใหญ่อะ <coughs> ชีสที่มาในกล่องแบบนี้มันจะมาเป็นผง แต่ว่าอันเนี้ยชีสมันมาเป็นแบบ liquid เลยอะแบบ creamy มาก แต่ทีนี้ทำให้ลูกทานเราก็จะใส่แบบต้องใส่ไก่ใส่ผักเพิ่มนิดนึงนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ นี่นะคะระหว่างที่เรารอต้มเส้นเขาให้สุกใช่ไหม ฝั่งหนึ่งเราก็มาหมักไก่กันนะคะ ไม่ได้ทำอะไรมาก ไม่ต้องหมักอะไรมากเลยด้วย แค่โรยเกลือโรยพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดหน่อย เนาะแล้วก็ระหว่างรอ เส้นสุกเนี่ยเราก็เดี๋ยวจะไปย่างไก่กัน ย่างไก่เสร็จแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เอาไว้นะคะ รสชาติเขาเนี่ย กำลังดีเลยนะทีเคว่าถ้าผู้ใหญ่ทำทานนะคะ อยากจะทำทานอะไรง่ายๆนะ ย่างไก่แบบนี้แล้วก็ทำน้ำจิ้มแจ่วกินคู่กับข้าวก็อร่อยแล้ว พอเส้นสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ผักโขมลงไป นะเอาลงไปรวนนิดเดียวนะคะ แป๊บเดียว Yes sweetheart you done โอเค ใส่ลงไปแบบนี้ นะอันนี้ตอนนี้ทีเคปิดเตาไปแล้วนะ เพราะว่าผักโขมนี่ไม่ได้ต้องการ ความร้อนอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าถ้า เอาไปต้มนานเนี่ยเดี๋ยวมันจะเละด้วยซ้ำ นะก็ลงไปกวนๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปเดรนน้ำออกได้เลย โอเค เสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เอาเนื้อไก่ ที่เราหั่นแล้วลงไปเนาะ เสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นเอาชีสอันนี้ บีบใส่ลงไป อันนี้เป็นอาหารปราบเซียนเด็กที่บ้านเลยนะ มันไม่กินผักนักใช่ไหม ใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็เวลาเขาทานอ่ะ มันไม่ค่อยรู้รสชาติเท่าไหร่ด้วย แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะ ผักขมอ่ะ นะ เดี๋ยวจะไปเสิร์ฟคุณลูกค้าให้ดูนะคะ ว่าจะมีปฏิกิริยาเป็นยังไง นี่นะคะคลุกกับชีสเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้โอ้โหมือสั่นไปไหนนี่เป็นไงดูน่าทานไหม นี่ ง่ายมากมากเหมือนทำ ชีส แมกโรนีชีสแบบทั่วไปเลยนะคะแค่เพิ่มขั้นตอนของการย่างไก่เข้าไปเพิ่มอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง เอาค่ะมาพิสูจน์กันลูกค้ารายแรกของดิฉัน นี่นะแอบเอา ผักหมกเข้าไปด้านหลังนี่มาคูเปอร์ครับใส่กางเกงอยู่บ้านใส่กางเกง คูเปอร์มาลูก คูเปอร์ I do not want to count, just come here and eat. It's not my job to chasing you to eat. One.
Is it nice to count?
No, it's not nice. I do not want to count. ไหนอาปากอร่อยไหม อร่อยไหมคะ คนเก่งของแม่ กินให้หมดนี่แหละเนี่ยต้องกินให้หมดเนี่ย กินไม่หมดวันนี้ไม่ได้ดูพลุละเนี่ย ดูชามเท่านี้ต้องกินให้หมด
I want you flu.
นี่คำสุดท้ายไหนทานให้นานาชื่นใจหน่อยลูก อาปากเงยหน้าด้วยหมามีมองไม่เห็นปากคูเปอร์ คูเปอร์ เงยหน้าอาปาก หมด เกลี้ยงหมดเลยครับเก่งไหมครับไปลองดูกันนะคะเอ้าเอามือมาปิดทำไมล่ะลูก My God กลับมาบ้านแล้วนะคะก็ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะอาบน้ำเนาะแต่ว่าไปดูพลุมาแล้วก็ควันขโมงโฉงเฉงมากเลยก็เลยอาบน้ำสระผมซะให้เรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยววันนี้ TK ถือโอกาสพันผมให้ดูเลยก็แล้วกันเพราะว่าสาวๆส่วนใหญ่ที่ซื้อผ้าไอเนี้ยของ Tattletale ไปเนี่ยจะเจอกับปัญหาว่า พันแล้วไม่สวยพันแล้วมันไม่ออกมาเป็นทรงแบบนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนนอนคืนนี้ TK จะขออนุญาตนะคะ จะโป๊โป๊กันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยกิโมโนฉันก็แบบรูแขนใหญ่เท่าช้างม้าวัวควายอันเนี้ยเป็นรุ่นที่เป็นผืนแบบนี้นะผืนสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่ว่าวิธีการก็เหมือนกันนะคะ ก็ตลบลงแบบนี้ผมเปียกใช่ไหม ตายแล้วน่ากลัวมากเลยภาพ ไฟที่ห้องก็สลัวสลัวอ่ะปาดไปแบบนี้ นะคะคลุมไปเสร็จแบบนี้เราก็มาจับตรงข้างหน้าตรงนี้ ให้เขาอยู่ด้วยกันสองข้างตรงนี้กับตรงนี้หนีบให้มันเข้ากันอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้ว เราก็ใช้มือข้างหนึ่งเนี่ยรวบ ยังไงอะไรเนี่ยงงอ่ะแบบนี้นะคะ เราก็ใช้มือข้างเนี้ย รวบผ้าเข้าไปให้หมด แบบนี้ นะ แล้วเราก็ดึงผ้าที่อยู่ด้านหน้ามาอันหนึ่ง นี่เราก็พันทบไปแบบนี้ ใช่ไหมคะมันก็จะอยู่แน่นละแค่เนี้ย เสร็จแล้วก็ตลบปุ๊บไปเลยแบบนี้ เห็นไหม ก็จะแน่นแล้ว ใช่ไหมคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเห็นไหม TK บอกนิดนึงนะผ้าโพกผมนะคะถ้าหากว่ามันยาวไม่ถึง39นิ้วมันจะไม่สามารถเหลือพื้นที่ตรงเนี้ยให้ยูเอาไปสอด ด้านหลังแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ของ TK นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นของ Tatterdale เลือกผ้าเช็ดผมเนี่ยถ้าหากว่าอันนี้แนะนำเลยว่าความกว้างเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ความยาวต้อง39นิ้วนะคะต้องไม่ต่ำกว่า39นิ้วเพราะถ้าไม่ถึง39นิ้วแล้วยูจะไม่เหลืออย่างที่ TK บอกตรงนี้แล้วก็ถ้าหากว่ามันยาวกว่านั้นมากเนี่ย พอมันยาวมากใช่ไหมความหนาตรงนี้มันก็จะมีมากยูก็จะแบบเหมือนมันหนาเกินไปที่จะยัดกลับเข้าไปข้างในเพราะฉะนั้นขนาดของผ้าที่ดีที่สุดในการโพกผมนะคะก็คือ19นิ้วคูณ39นิ้วนะคะอันนี้จำเอาไว้นะเวลาไปซื้อผ้าเช็ดผมครั้งหน้านะคะเดี๋ยวพันให้ดูอีกทีนึงดีกว่านี่แบบนี้ นี่จับไปจับมาผมจะแห้งแล้วเนี่ย อ่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้มือจับตรงนี้สองข้าง ให้มันมาชนกันเอาไว้แล้วเราก็ม้วน แบบนี้เองง่ายๆ ไอ้ผืนที่เป็นเทอร์บี้อ่ะ ก็ใช้วิธีเดียวกันนะอย่างนี้ใช่ไหม พอมันเป็นก้อนแน่นแล้วเราก็ตลบขึ้นไปแบบนี้เห็นปะ ทำกี่ทีก็ได้แบบเดิมเนี่ย นะแล้วก็ ไปเสียบข้างหลังเอาไว้แบบนี้ แค่นี้เองมันก็จะไม่หลุด ไปแล้วไหนๆสวัสดีค่ะ